ตอนเด็กเนี่ยนะคะ พุทโธ พอตอนโต
Kita sekarang so ada pasangan baru.
Are you ready? Three, two, one, go. เธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าคุณไปดันเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้ายังเป็นลูกเสือไปให้เพลล่า แม่เนตรนารีหมู่ห้า
Kita sekarang so ada pasangan baru.
อยากไปก็เชิญแต่ถ้าจะ return กรุณารับบัตรคิว
เป็นเด็กดื้อแล้วโดนตีอ่ะ แล้วถ้าเป็นเด็กดี จะโดนจุ๊บใช่ไหม
Define you're one of a kind, but you mash up my mind. You have to get declined, oh Lord. My baby is driving me crazy.
ภาษาเหนือวันนี้ขอเสนอกำว่า หน้าหนาวต้องยกหื้อภาคเหนือ แต่นะฮักปะล้ำปะเหลือ ยกหื้อตั๋วได้ก่อ
จะคบกับพี่ไม่ต้องมีเงินแสนไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยแล้วขอแค่เท่าแขนนะ อ้าว
ตอนเด็กเนี่ยนะคะ พุทโธ พอตอนโต
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
เจมส์ฟัง มาเติมน้ำมันเด็กปั๊มถาม เด็กปั๊มทักว่ายังหน้าอ่อนจัง ก็เลยขอบคุณเด็กปั๊มไปว่าพี่ดูแลตัวเองดี เด็กปั๊มก็เลยบอกว่า ยังหน้าอ่อนจังให้เติมลมให้เลยไหมครับ
โรแรกตกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กใจคนนั้นดูได้เอาในมือของ